โอ้ยกิดดูตรงข้างหน้ากิดดูข้างหน้ากิดดูข้างหน้ากิดกิด กิดกิดกิด โอ้มาจับกู มาจับกูไอ้กิดกิดกิด
เฮ้ยมันเร็วจังวะ
กิดกูไม่กิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกิดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ย
ไปไป
เจ็บไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กากพี่กากอะไรพี่กากอะไรกากอะไรพี่เป็นไรทำไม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 
โหลดสู่ที่หนึ่งว่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยหยุดกูไม่อยู่แล้ว สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมโอ monalisa Channel อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะอยู่กับโหมดเดิมนะครับ Duo Race นะครับโหมดรถแข่งนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะให้ดูแมตช์ไร้พ่ายแล้วกันนะครับผมก็เพราะว่าคู่ของผมก็คือกิจงายนะครับวันนี้นะครับวันนี้จะแข่งกันทั้งหมด 5 คู่นะครับ10 คนนะครับก็จะมี
กายหงิดกิดงาย วาน้อย โมนา พี่เวอร์ JR เหยาหมิงสะแจ๊บโอหงิดพี่มาร์ค
นะครับก็จะเป็น 10 คนนะครับผมก็วันนี้จะบันเทิงจัดๆแน่นอนครับมีแต่แบบพวกเราแบบ pro player มันเล่นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าใครจะล้มโอโมนากับกิจงายได้หรือเปล่านะครับก็เล่นไปประมาณ 30 เกมก็ชนะไป 28อะครับงงเหมือนกัน ก็ไปเจอในเกมเลยละกัน จุกรู
กฎก็คือห้ามมีตัวสไลด์ห้ามเล่นตัวสไลด์คือตัวอะไรก็ได้ห้ามมีสไลด์นะห้ามข้ามขื่อ
ห้ามข้ามขื่อใช่ไหมห้าม
ห้ามเอาห้ามเอายังไง
ห้ามมี skill ข้ามห้ามมี skill ข้าม
ตัวที่ข้ามขื่อได้ห้ามเล่นโอเคป่ะไม่งั้นถ้าอย่างนั้นน่ะมึงจะไม่ชนะกูกับกิจเลยไงเข้าใจปะล่ะถ้าไม่ทำอย่างนั้นน่ะ
เออ
โอ้ ตัวไหนเราโหดกับกิจ
โดนนะผมไม่เล่น ไม่โดนเลย
ตัวนี้กิจตัวนี้ดีป่ะ
ไม่ค่อย work กว่ากูว่าตัวเมื่อกี้น่าจะดีกว่า
โอเควาน้อย
เราวางแผนกันไว้เรียบร้อย
ถ้าเราอยู่ตรงกลางถ้าเราอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยก็บอกว่าเอนโซมี skill ข้ามขื่อไอชิบหาย
อีน่าอีกโอ้ คนดูไม่เป็นงานไอ้แจ๊บนี่ยิ่งหนักเลย
ไอ้แจ๊บนี่หนักสุดเลยเนี่ยไอ้แจ๊บเนี่ย
เจ๊ตี้แจ๊บนี่หนักหนักสุดเนี่ย
คือมึงอยาก
อะไรนะไม่ได้ยินพี่เวอร์อยากจะชนะใช่ไหม
คือมึงเปิดโหมดเบาอะโหมดไม่ฟังอะไอ้เหี้ยว่าเขาคุยอะไรกันอยู่เมื่อกี้คือมึงเปิดโหมดอะ
มาผมไม่สไลด์ผมไม่มีสไลด์
คนดูให้เล่นได้ตัวเนี้ย
ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้าม
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามึงไม่เล่นอย่างนี้มึงก็ไม่มีทางชนะกูหรอก
เปิดมาเอาเลยเปิดมาเอาเลย
เดี๋ยวกูเข่งให้ กิดเดี๋ยวไปเลยนะกิดเดี๋ยวกูไปให้เดี๋ยวกูไปให้กิด
ต้องนั่งรถไปก่อนต้องนั่งรถไปก่อนนั่งรถไปก่อน
กิดมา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 
เอาแล้วมาขับพร้อมกันเลยโอ้
ไอ้กิดไปกิดเก็บของกิดเก็บของไปไป
ดูดิมันข้าม
มันข้ามคือกันเก่งเลย
มีคนข้ามไป เล่นเลย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ไป
ไม่ถ้ามึงไม่ทำอย่างนี้มึงก็ไม่มีทางชนะพวกกูหรอก
เป็นแผนเอาใครเอาใคร
โอ้ยขนาดเขามีการที่บอก
เออกินไปกินไปกินไป
เร็วเร็วเร็ว
เจ้าวันนี้
โอ้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ย เอา ไปกินไป โอ้ยกินกินดูตรงข้างหน้ากินดูข้างหน้ากินดูข้างหน้ากินกิน กินกินกิน โอ้มาจับกู มาจับกู
โอ้มีรถมาโอ
ไม่มีกูเอาโอไหนเนี่ยโอไหนโอไหนกินกูมีกินกูมีกูมีกินกูมีกินกูมีกินกินกูมีกิน
โอ้มันไปแล้ว
มีรถมีรถโอขึ้นมาโอขึ้นมาโอ้ยให้ขนาดนี้จะชนะไหมเนี่ย
เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย
โอขับรถ
ไปกิน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยสวยกินสวยสวยสวยกินกูมีกินสวยกินกูมีกินสวยกินกูมีกินกูมี กินแล้ว เฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย ไปกินกินกิน
เฮ้ยมันเร็วจังวะ
กินกูมีกินไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยอะไรของมึงวะ
เจ้าชนะไหมนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โหเหมือนว่ามึงชนะอะไร
โอ้ย
พี่พูดทีละคนแป๊บหนึ่งพี่โดนโกงอะไรพี่ถามคู่พี่ถามคู่ไอวากับคู่ไอเจอาร์พี่มันโกงอะไรผมบ้างอะพี่ลองถามคู่มันดู ดูดิก็คือผมทิ้งฝุ่นฟุ้งอะคือไม่เห็นฝุ่นอะเห็นป่ะดูดิ
ทำไมวะทำไมไปเร็วจัง
ก็บอกแล้วพวกผมมัน pro player พี่
มันข้าม
ไม่มี skill ข้ามพี่ดูตัวผมพี่ดูตัวผม พี่ดูตัวผม พี่ไม่เว้ยเวลาโดนโอเมนจับอะถ้าเพื่อนมึงขี่รถได้มึงกระโดดขึ้นรถได้เลยเว้ยพวกขุบเบลดัมพวกจับโอเมนอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้ขนาดนั้น
พี่จะบอกเพื่ออะไรอ่ะพี่จะบอกเพื่ออะไรอ่ะบอกเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษ เดี๋ยวมันร้องไงเดี๋ยวมันร้องไงกิดก่อนใช่ไหม
โอขึ้นรถมาก่อนนะโอ
กิดโอไหนเนี่ยโอไหน อ๋อเออมึงก่อนนะ
ผมผลัก
พี่แจ๊บพี่แจ๊บ
ไปกิดไปกิดไปไป
โอขึ้นมาโอ
กิดกูไม่มีกระโดดมากิด
ลงรถลงรถลงรถ
ได้อยู่กิดได้อยู่ได้อยู่กิดได้อยู่
ลงลงลง
กิดไปกิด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 
สบาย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 อย่ากดดันเราที่หนึ่งอยู่แล้ว โอ้ไม่ทันแล้ว โอ้ไม่ทันแล้วโอ้ถอยหลังมา โอ้ทางวะโอ้ทางวะ
โอ้นี่เออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ดีก็มาดีก็มาดีก็มาดี
ว่ากูไปอยู่เพื่อนกู
เฮ้ยเร็วๆกันหน่อยดิเฮ้ยกูเหนื่อยรอแล้วเนี่ยเฮ้ย กูเหนื่อยรอแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยสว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 ยเก็บของสวยสวย
ตัว
สวยสวยสวย
ตัวกูอลิสไอ้
โอมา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 ตรงนี้โอมาตรงนี้
ไปกิน
ขึ้น
เฮ้ยแจ๊บ เฮ้ยโดนตันโดนตันโดนตัน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเต้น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  เต้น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 
ทำอะไร
เฮ้ยกินกินโดนตันกินโดนตันกิน
รออยู่กูรอ
ไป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  ไปไป
โอเงี้
ไอ้กูมีการสถานะกูมีการสถานะ
ไม่มีล็อกอะโอเงี้
ว่า
แล้วเก็บของเก็บของสวยสวยสวย
ไปกิน
ไปไปขึ้นมาขึ้นมาโอ้ขึ้นมา
สวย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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยกูเบื่อว่ะไม่กูเบื่อว่ะเล่นยังไงก็ชนะไอ้เอ้ยกูเล่นยังไงก็ชนะว่ะ
โอ้ยไม่เท่าไหร่มา
ไปไม่ได้ว่ะถ้ามึงข้ามคือกูไปไม่ได้
โอ้ยเจอเกมบั๊กสัตว์
ดูดิดูดิดูดิเอาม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 า
โอ้ยเกมบั๊ก
แป๊บนึงผมแป๊บนึงฟังพี่ผมเล่นยังไงก็ชนะว่ะผมงงว่ะ
ไม่จะมึงเอาอลิสมาดิ
มันวิ่งช้า
มึงเอามาทำไมล่ะ
เอามาใบ้ไงแต่มันใบ้ใครไม่ทันมัน
ตัวที่ไม่เอาตัวนี้
โอเคโอเค
มันสุ่มพี่
มันสุ่มมันสุ่ม
มันเข้าคือแล้วได้ดิวะ
เอาไงเอาไงตอนนี้เอาไงพี่เอาไงเอายังไงเอายังไง เอายังไง เออผมได้ทุกอย่างอ่ะพี่ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรอ่ะจริงๆนะ
มึงข้ามไปวะเดี๋ยวกูเล่น barrier แรก
ได้ได้
โดดไป
แอร์แจมขึ้นรถ
ไม่นี่คือทีมผมต่อให้แล้วนะนี่คือทีมผมต่อให้แล้วนะคือนี้ไม่คือนี้เปิดโอกาสให้พวกพี่แล้วนะผมบอกก่อนนะ
เปิดไอตัวมึงโกง
โกงยังไงพี่โกงยังไงดูผมมีด้วงตัวเดียวผมมีด้วงตัวเดียวพี่
โกงสุดเลยตัวมึง
ร้องตัวผมโกงวะดูดิ
โกงจัดตัวมึงโกงจัด
คือผมต้องเล่นยังไงอะผมต้องเล่นตัวไหนอะตัวแบบไม่มีข้ามคืนเลยใช่ไหมล่ะถึงจะไม่โกงอะแล้วพี่ก็เล่นด้วงไปถ้างั้นนะโอเคเดี๋ยวผมเล่นอีชาตาหน้า
ไม่จำเป็นเล่นตัวอื่นก็ได้
เอาดิเอาดิ
ไหนวะ
มึงก่อนไปเลยไปเลย
ไปเลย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 วะไปเลย
กิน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 โดนตันกินกินโดนตันกินโดนตันกินโดนตัน
โอ้โดนตัน
กิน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 สวย
สวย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 
โอ้อยู่ไหนวะโอเงตโอเงต
ไปกินอีก โอ้ย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อย่างเฟี้ยวเลย
เกินใครทำอะไรวะ
โอ้ยก็บอกแล้วที่กันผมต่อให้ขนาดนี้นะเนี่ยงงว่ะ กินข้ามมาคืนนี้ให้ได้กิน
มา
อุ้ย
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมา
ข้าม
กูตันรัวๆเลยว่ากินไอ้เหี้ย กูตันรัวๆเลยว่ากินไอ้เหี้ยกูตันรัวๆเลยว่ากิน
คนดูไม่ขึ้นรถมา
มีรถเปล่ามีรถแล้วบอกกูด้วยโอเค
คนดูไม่ขึ้นรถมาวะ
ไป กินไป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 สวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยตามไม่ทันนะครับเฮ้ยเราต้องยืนรอประวัติกิจ
มาครับเราขึ้นรถเลยมาครับเราขึ้นรถเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอมันข้ามมา
อันนี้กินอันนี้เฮ้ยมันมาได้กินกินเลยกินกิน
ไปเร็ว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 
โอ้ยโดนตันไอ้เหี้ย
โอขึ้นมาโอขึ้นมา
โอ้ยโดนตันไอ้เหี้ยวะเนี่ย
เหี้ยกำแพงโง่
ไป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 กินไปกิน
ไอ้เหี้ยกำแพงอย่างโง่เลย
กินไปกิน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 
เฮ้ยมาน้อยมาน้อยมาน้อยมาคนเดียวไม่ชนะหรอกเฮ้ย
ไม่ได้พี่
ขึ้นรถมึงกดรถตอนกูอยู่บนรถมันขึ้นไม่ได้
กินกินเท่าวิกินเท่าวิกินกินมึงไปคนเดียวไม่ชนะหรอกไอ้น้อง
ไม่
ไม่
ไหนเนี่ย
ไม่มึงกดขึ้นรถตอนกูอยู่บนรถมันขึ้นไม่ได้โง่
มีกฎมาใหม่
No mobility นะ no mobility นะ
โนไม่ห้ามใช้ skill ข้ามขื่อตัวที่ใช้ข้ามขื่อห้ามเล่น
โอเคโอเค
ไงดีเจสไลด์ห้ามเล่น
ไอ้กะไอ้ดูมึงดูดิเขาบอกว่าห้ามเล่นตัวข้ามขื่อมึงเหงากันปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเล่นโดนขนาดนี้แล้วยังไม่ชนะนะ
มึงเอาไอ้สองคู่นี้เล่นแม่นๆเบอร์
เมื่อกี้แม่เรียกไปทำข้าว
เออเนี่ยเดี๋ยวมึงก็โดนหุบลงบ่อเนี่ยไอ้ชิบหายกิดออกซ้ายกิดออกซ้ายซ้ายสุดกิด
อยู่ข้างอีแจ๊บด้วย
ซ้ายสุดซ้ายสุดกิดซ้ายสุดกิดซ้ายสุด
พี่แจ๊บพี่แจ๊บ
โอ้มาโอ้มาเร็ว
ชิบหายเลยเหี้ยข้าม
โดนหุบโดนหุบของโดนขึ้นได้ว่ะ
มันลงรถไม่เป็นดีกว่าอย่าคู่นั้นน่ะ
กิดขึ้นมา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 
ไม่ได้เลยสองตัวผิวไม่อยากจะทำเลยเนี่ยกู
รถไหมสวยสวยสวย
เฮ้ยรวมทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
สวยจัดเลยโอ้ยมีแล้วสวยจัดแล้วสวยจัด
พี่แจ๊บรอตรงนี้ด้วยรอตรงนี้ด้วย
อย่ามันรวมกูมันรวมกูกิดไปกิดกิดไปกิดกิดไปกิดกูมีโบ๊ทกิดกูมีโบ๊ทกิดกูมีโบ๊ท
แล้วเราใส่เลย
กิดไปกิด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 สวย
สบาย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 
โอ้พี่
กิดกิดกิดแล้วกูเก็บของหมดแล้วกิดกูเก็บของหมดแล้วกิดกูเก็บของหมดแล้วกิดกิดกูพักกิดกูพักกิดกูพักกิดไปไป
มันมีโคขังอยู่ข้างหน้าเฮ้ย
ไปสวยสวยสวยโอ้ยอะไรวะเนี่ยกิดขึ้นมากิดขึ้นมากิด
ไปไม่ทันสักทีเลย
ใครก็ได้หยุดพวกกูที
กิดกิดกิดเร็วกิดกิดเร็วกิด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 
โดนเก็บของเก็บของ
กิดเร็วกิดกิดมันมาแล้วกิดกูพักกูพักไอ้กูไม่มีพักกิด
ไปแล้วจีไปแล้วจี
กิดไปกิดไปกิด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 
สบาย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 
โอ้
โอ้ย
สวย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 ชนะสองคน
ที่หนึ่งไปที่หนึ่งของผมพี่ที่หนึ่งของผม
ทำไมคู่โกงอยู่ที่สาม
มึงโกงเลย
พี่ว่าพี่ตอนอ่ะ
กูก็อ่อนเหมือนกันแหละ
พี่อ่อน
เฮ้ยเอาไงกิดเฮ้ย
เดี๋ยวกูก่อนเดี๋ยวอย่ามึง
มึงต้องลากมึงต้องลากกูจะออกซ้ายไปหมดเดี๋ยวกูข้ามไป
พี่แจ๊บไปยาวๆเลยพี่แจ๊บไปยาวๆ
โอ้ยกิดกิดกิดไอ้กิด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 ไปกิดไปแล้วกิดไปแล้วกิดโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยต่อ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 ยโอ้ยตัวตันโอ้ยโดนจับอีกอะไรวะเนี่ย โอ้ย
ไปพี่ชายไป
อยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละไอ้ไก่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้ยอย่างเลยแจ๊บไอ้เหี้ย ไอ้แจ๊บ
ไปไปพี่ว่าไป
โหดพวกเราโหด
เพชรมึงรอตรงนี้มึงรอตรงนี้
เกตเกตเกตกันมาเกตกันมาเกต
ไอ้ไก่
แย่แย่แล้วโอ้ที่เรา
โอ้ยเฮ้ย
เอาไปไหน
เกตมาเกตเกตไปเกตเกตเกต
ไก่ดีดีนี่
ไอ้ไก่โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยสวย
แม่สองกันสี่
สวย
ก็มาดี
สวย
ด่านหนึ่ง
สวย
กูด่านสอง
สวยสวยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องห่วงพี่ผมไถให้ตลอดอยู่แล้ว
กิดกิดไปเลยกิด กิดไปกิดกิดไปโอ้ยเฮ้ยโอ้โหยังเฮ้ย ไอ้ยาวไม่ใช่กู ไอ้ยาวโอ้โหไอ้ยาวไอ้เฮ้ยโอ้ยยาว
ไอ้ไก่
ไปเรื่อยๆ
ไปพี่บ้าพี่บ้า
โอ้ยไงเราโดนโดน
พี่แจ๊บพี่แจ๊บเดี๋ยวผมมีรถต่อพี่แจ๊บผมมีรถต่อไปเลย
ไปเลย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 
พี่แจ๊บเดี๋ยวผมข้ามรถพี่ขึ้นรถ
โอ้ยโคตรไก่
คลิปทำคลิปเลย
ไปหน้าพี่แจ๊บ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
ไปไป
เก็บ
เกินอย่าอย่า
เฮ้ย
เกินอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
กากพี่กากอะไรพี่กากอะไรกากอะไรพี่เป็นไรทำไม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 
โหลดตัวที่หนึ่งว่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยหยุดกูไม่อยู่แล้ว อะไรพี่เวอร์อะไรพี่เวอร์อะไรพี่เวอร์ โอ้ผมก็โดนพี่ไม่ ผมก็โดนพี่ถาเหยาไก่กายได้พี่
ไอโอโคตรหนักเลยกูบอกให้
กูบอกเลยกูโดนแจ๊บด้วยจริงๆกูยังหนักกับกูที่โหลตอนแรกอะ
ไอโอที่โหล
โดนลุมก็หยุดกูไม่อยู่กูบอกเลยหยุดคู่กูไม่ได้หรอก
ตอนแรกอะ
ก็พี่ไปไกลเกินผมขึ้นไม่ได้
ไอ้กายเอาแต่โอกับกินนะดูสิว่ามันที่หนึ่งได้เปล่า
แค่เดี๋ยวตานี้กูลองโอกิดเด้
ไอโอจะ
กูไม่มีข้ออ้างเว้ย
กูโดนมาทุกเกมแล้ว
ไอโอแรงไอกิด
กินหนึ่งก่อน
ไอเพชรแรงไอกิดกูแรงไอโอ
พี่เพชรไปไปไปเอ้ยพี่แจ๊คไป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 
เก็ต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 สวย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 กิดลงกิด
พี่แจ๊คไปไปไป
เอาชิละกิด
ไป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 อ้าวชิบหายเลย
เก็บของกูเก็บของกูเก็บของกูเก็บของ
ไปไป
ไปไป
กายไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่มันดักแล้วมันดักแล้วมึงดูดิมึงดูดิมันดักแล้วไอ้
เหี้ยตัวสองตัวคนน่ะ
มันดักแล้ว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  มันดักแล้วมันดักใครวะน่ะ
เหยาเหยาเหยา
พี่แจ๊คไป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 
กายทุ่มดิกายทุ่มดิ
สวัสดี
กายเก็ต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 
สบายสบายสบายมันดักไปก็เท่านั้นแหละ
เอาติดชิบหายแล้ว
ไอโอไอ้กินยังไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เดี๋ยวกิดไป
ไอโอไปไหนเนี่ย
ไปแล้วกูไปแล้ว
ติดคือ
กูไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วกูไปก่อนโดนตัน
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปไปเอ้ย
กิดไม่มีว่ะกิดไม่มี
สวย
10 8
เพชรมึงรอดันหลังแล้วกูดันแรกกูดันแรก
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
กิดมีกี่วิกิด
โอเค
โดนตันว่ะกิด
เอาเหี้ยติดชิบหายลืม
เอากิดไงโชว์ความผิวของเจ้าสิ
เอา
กิดมากิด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 มากิดมากิดมากิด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 มีกี่วิกิดมีกี่วิกิดมีกี่วิกิดกิดมีกี่วิ
มีแล้ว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 
กิดไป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 
เฮ้ยไม่อยู่อีกแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ยโอ้ยมึงต้องลงกู8คนนะเพื่อนเอา
ไอโอยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งว่ะ
ที่หนึ่งที่อะไรพี่
ที่อะไรเนี่ย
เรื่องว่าอ่อนกันที่หายเลย
พี่ว่าแม่งไก่
มึงก็ไปเหมือนกันแหละ
มันโกงไอ้เหี้ยมันเจโต้
โอ้อะไรนี่แกล้งขนาดนี้แล้ว
โอ้โกงอะไรพี่โอ้ผมก็โดนผมโดนเยอะจัดเลย
กูเล็งเลยนะ
โดนโซ่
พวกพี่ช้ากันเองอ่ะ
จริง timing พี่ไม่เป๊ะของผมนี่เป๊ะเป๊ะกันทุกช็อตพี่ผมบอกเลย
คุยชิบหาย
อ่ะจริงๆไอ้กิดโดนล็อกผมโดดไปเอารถ
ที่หนึ่งทุกตาไหมพี่
ก็อยู่บราซิลนึกว่าอยู่บราซิลไม่เป็นไรเราที่สองรัวๆก็นับว่าที่หนึ่งกัน
หลักการไหนวะ
จัดเลยเนี่ยอุบาทจัด